อีกที่หนึ่งที่ชาวบ้านมักจะเล่าขานให้ได้ยินแทบทุกครั้งเมื่อเขาขึ้นฝั่งว่า เมื่อไปถึงตรงนั้นให้ระวัง คลื่นลมตรงนั้นรุนแรงและอันตรายมาก และหลังจากที่ผ่านบริเวณนั้นไปแล้วจะไม่มีเกาะหรือทะเลด้านในให้พายเรือหลบคลื่นอีกต่อไป และที่นั่นยังเป็นชุมชนประมง ที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งบนฝั่งอันดามัน เพราะฉะนั้นเขาจึงจดจำชื่อนี้ไว้ในใจอย่างแม่นยำนั่นคือ บ้านน้ำเค็ม
ผมพายเรือข้ามผ่านอุปสรรคและก็ความยากลำบากของท้องทะเลมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง ผมก็มาถึงหมู่บ้านประมงขนาดใหญ่ ที่รู้จักกันในชื่อบ้านน้ำเค็มของจังหวัดพังงาครับ ก่อนจะมาถึงที่นี่ใครๆก็จะบอกผมมาตลอดทางว่าให้ระวังให้ดีเพราะว่าปากคลองบ้านน้ำเค็มนั้นคลื่นจะปั่นป่วนแล้วก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปเนี่ย ร่องน้ำหรือว่าชายหาด หรือว่าทะเลทั้งหมดนั้น จะไม่เหมือนกับที่ผมเคยพายผ่านมาเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปเนี่ยผมจะต้องพายออกไปในทะเลนอก โดยที่ไม่มีเกาะแก่งมาบัง หรือว่ามาคอยป้องกันให้กับผมอีก เพราะฉะนั้นผมก็จะท่องแต่คำว่าบ้านน้ำเค็มบ้านน้ำเค็มมาตลอดทาง จนในที่สุด ผมก็ได้มาเจอด้วยตนเอง
ครับแล้วนี่ก็คือ บ้านน้ำเค็มซึ่งผมใฝ่ฝันมานานครับตั้งแต่เดินทางตั้งแต่วันแรกเลยครับ ว่าจะต้องมาเจอที่นี่ให้ได้จะต้องมาอยู่ที่นี่ให้ได้ ก็มีเรือจอดอยู่มากมายเลยเพราะว่าช่วงนี้มรสุมใหญ่คลื่นโตครับเรือออกไม่ได้พอเรือออกไม่ได้ก็ต้องจอดนอนกันอย่างนี้แหละครับ เป็นแถวยาวเหยียดเลย นี่ก็เป็นเรือหลายร้อยลำครับของบ้านน้ำเค็ม เจ้า 1,500 ไมล์ของผมก็มานอนเอ้งเค้งอยู่เนี่ยแหละครับ อยู่ริมรั้วอยู่ภายในรั้วกันเด็กมาเล่นของ บ้านของคุณ วิมลครับ เนี่ยฮะชาวใต้น้ำใจงามจริงๆครับแล้วก็ ดูแลผมเป็นอย่างดี ผมก็ได้โอกาสซักเสื้อผ้าอะไรที่เปียกก็พยายามทำให้มันแห้งที่นี่แหละครับ ครับและนี่ก็คือพี่นิคมผู้ใจดีครับครอบครัวของพี่นิคมครับนี่คือน้องชายนะครับแล้วก็นั่นคือคุณแม่นี่คือหลานซึ่งเป็นลูกของพี่วิมลครับและนั่นคือภรรยาของพี่วิมลซึ่งผม อาศัยแพนอนไปแล้วคืนหนึ่งครับครับแล้วนี่ก็เป็นน้องชายของพี่นิคมอีกคนหนึ่งนะครับ เอ๊ยยังไม่ทราบชื่อเลยครับ อะไรนะ สุพิษเหรอครับอ๋อ
ช่วงนี้นี่ผมคงออกไม่ได้สักระยะหนึ่งเลยนะครับก็คงต้องนอนอยู่ที่กระท่อมของ กลางทะเลกระท่อมอันดามันริมทะเลนี่ของ คุณบ่าว ก็คงไปไหนไม่ได้ ไม่รู้ทำไงครับ
นั่นครับมากันอีกหลายลำแล้วครับด้านนู้น ผมสงสัยต้องเอาเรือลงแล้วล่ะครับวันนี้ก็ต้องออกไปลองเชิงกันหน่อยว่าวันนี้คลื่นใหญ่หรือเปล่านี่เทวดาคนหนึ่งของผมที่วันแรกนั้นผมพายเรือผ่านมาพี่มนก็เรียกผมเลยครับเพลินคืนนั้นมัวแต่ชมวิดีโอกันหมดฐานเลยครับเลยไม่ได้ถ่ายไว้ผมจะเอาเรือนะครับไปด้านนู้นครับไปบ้านน้องบ่าว จะไปถ่ายโต้คลื่นตรงนู้นครับแม่ นั่งไปผมนะ <laughs> ให้ออกไม่ไหวนะโอเคครับ
ไม่น่าเชื่อว่าช่วงเวลา7วัน8คืนที่กินอยู่คลุกคลีอยู่กับชาวบ้านน้ำเค็ม จะสามารถล้อมรวมความรู้สึกของเขาและชาวบ้านให้ผูกพันรักใคร่กันจนเสมือนพี่น้องเครือญาติ
เขาบอกว่ากุ้งมังกรนี่ตายยากนะครับเอาผ้าชุบน้ำเค็มโปะไว้นี่ก็มีชีวิตรอดใช่ไหมฮะ อาหารสำหรับค่ำนี้ครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ คุณป้าก็ชำแหละแมงดาอย่างช่ำชองครับ เหมือนคุ้นเคยกันมานานเลยครับ แล้วก็นี่คือแกงส้มหม้อที่แพงที่สุดครับตอนนี้ เพราะเป็นหม้อแกงส้มกุ้งมังกร
ไม่รู้จะได้อะไร เปลือกลำไยหรือซองบุหรี่ อยากจะได้หุ่นยนต์ดีๆหนูอยากจะมีน้องตุ๊กตา ได้ทั้งจะรีบเอาไป อวดวินัยลูกชายของป้า
คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่ผมจะนอนอยู่ที่ บ้านน้ำเค็มครับ คงจะใจหายนะครับถ้าหากว่าพรุ่งนี้จะต้องไปตั้งแต่เช้า เช้าวันนี้ผมต้องเดินทางจากที่นี่ไป คลื่นด้านนอกนี่ก็กำลังดีครับ ไม่ใหญ่มากเกินไปก็คิดว่าคงจะ ผ่านออกไปข้างนอกได้ไม่ยากนัก ไม่นานรถก็มารับน้องบอมไปโรงเรียนครับ ไว้วันหนึ่งผมจะพาน้องภูมิกับน้องพันธุ์มาเยี่ยมเขาครับ ลูกสาวเขายังชั่วไหมครับ
นี่แหละนำ
หายแล้วเนาะ อ๋อครับ เนี่ยไปวันนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวจะออกละ
โชคดีนะ
ครับ
โชคดีโชคดี มีเงินเยอะ
<laughs> ปลอดภัยด้วยเนาะ
ๆปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าไข้
ครับครับขอบคุณครับแม่นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับในเรื่องของมิตรภาพแล้วก็ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าจะต่อไปยาวนานขนาดไหนแต่ก็คิดว่าคงจะได้มา อยู่กันหน้ามรสุมต่อครับหน้าธรรมดาคงไม่ค่อยได้มีเวลาว่างกันก็ค่อนข้างจะ ลำลาจากกันยากหน่อย
เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ครับ
เอาใจช่วยเสมอ
ครับ
รอบเส้นทาง
<laughs> ครับ
คิดว่ามีผมอยู่ด้วยเลยกัน
ขอเดินทางให้โชคดีนะครับ
ครับ
ให้ถึงฝั่ง
<laughs>
ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพให้ ปลอดภัยถึงเป้าหมายเร็วๆ แล้วก็ ขอให้เพื่อนโชคดีตลอดถึงฝั่ง
ขอให้เดินทางถึงจุดหมายปลายทางนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับไก่ชนครับ โยคินครับ
ครับขอให้พี่ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจนะครับ
ครับ
โชคดีครับโชคดี
ครับขอบคุณมากครับฝากความคิดถึงพี่นิคมกับพี่วิมลด้วยนะครับ
ครับผม
ผ่านมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยก็คิดถึงเพื่อนน่าดูนะ แต่ก็โอเคครับ คิดว่าวันนี้ตั้งเป้าหมายไว้ที่ทับละมุนะครับแต่ไม่แน่ฮะอาจจะนอนระหว่างทาง1คืนครับ
เมื่อจากมา เขาสัญญาว่าสักวันเขาจะกลับมาหาพี่น้องเทวดาของเขาอีกครั้ง แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องกลับมาตามสัญญา เพราะความสูญเสียอันใหญ่หลวง เมื่อคลื่นยักษ์สึนามิโถมเข้าใส่ชายฝั่งอันดามัน ผู้คนชุมชนที่เขาเคยพักอาศัยร่วมใช้ชีวิตหลายแห่ง ก็แทบล่มสลายจนหมดสิ้น